สวัสดีครับชาวแก๊งที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 นะครับ โอ้ย ผมวันนี้ไม่ค่อยมีแรงนะฮะ สืบเนื่องมาจากว่า เมื่อคืนนะครับ ลูกสาวผมนะฮะชวนไปดู ธี่หยดนะฮะธี่หยดไม่รู้เรียกว่าอะไรธี่หยดมั้งธี่หยดนี่แหละ เด็ก10 ขวบนะฮะ ชวนไปดูหนังผี เขาบอกว่าที่โรงเรียนเขาเป็นกระแสมากเลยนะ ไม่เข้าใจเด็กสมัยนี้นะครับเด็ก10 ขวบดูหนังผีนะฮะ แล้วทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยผมโอ้ เมื่อคืนนอนดึกเลยนะครับ ถามว่าทำไมนอนดึกกลัวผีเหรอเปล่าฮะคิดถึงณเดชน์โอ้พี่เขาหล่อฮะพี่เขาหล่อ เห็นทางเดินอย่างนี้นะฮะเห็นสภาพแบบนี้ เพื่อนๆหลายคนก็อ๋อนึกออกนะฮะ กลับมาอีกครั้งนะครับเกาะล้านนะครับเกาะล้าน กลับมาน้ำเค็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมต้องมีภารกิจนะฮะเติมปลาในตู้เย็นนะฮะหมดแล้วเรียบร้อยความจริงหมดนานแล้วล่ะเสียตังค์ซื้อปลาไปหลายรอบแล้ว วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆนะครับ ทำยังไงถึงจะตกปลาเกาะล้านให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เคล็ดลับแรกของผมวันนี้ก็คือว่าจะต้องไปเช้าๆครับไปเช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าไม่ได้ค้างคืนนะฮะ ก็คือเรือหาดตะแหวนเนี่ยเที่ยวแรกจะออก8 โมงนะครับปกติทั่วไปนะครับแต่มันจะมีเรือรับครับเที่ยว7 โมงครึ่งครับเป็นเรือส่งสินค้านะ เพื่อนๆมาลงเรือนี้ได้เลยเหมือนกันค่าเรือ30 บาทเท่ากันนะครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้คนจะไม่เยอะเท่าไหร่ด้วย แล้วไปเกาะล้านกันเลย แล้วนะครับเกาะล้านนะครับหาดตะแหวนนะครับ แล้วถ้ามา7 โมงครึ่งใช่ไหม เราจะมาถึงท่าประมาณ ยังไม่ถึง8 โมงครึ่งนะครับประมาณ8 โมง 15นะครับ ส่วนน้ำวันนี้ ประมาณเนี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ส่วนฝนเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำมาตกยังได้เลย ฝน 75% นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า มาถึงหาดตาแหวนนะครับที่ประจำนะฮะเดี๋ยววันนี้ทำ challenge ตัวเองหน่อยดีกว่าว่า วันนี้ผมจะ ตกนะปลานะ จะเอากลับบ้าน5 กิโลครับ5 กิโลเลยนะโอ้เดี๋ยวดูว่า5 กิโลเลย แต่ว่าปลารวมๆนะเอาแบบรวมๆนะไม่ใช่ปลาชนิดเดียวนะแบบอะไรก็ได้นะ5 กิโลนะเอาไปฝากน้องเหมียวของผมเนี่ย ดูว่าจะได้ไหมนะ เคล็ดลับที่2นะเคล็ดลับที่2ที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะเราอ่ะ จะต้องตามหากูรูนะฮะกูรู ก็คือถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า master นะครับภาษาจีนเรียกว่าเซนเซนะฮะ ส่วนภาษาไทยก็ จาน ทำอะไรครับ อ๋อไมโครจิกเหรอครับ เนี่ยฮะเนี่ยฮะเราต้องตามหาบุคคลประเภทนี้ฮะ มันจะช่วยให้เราทางลัดนะครับช่วยให้เราได้ปลาได้เร็วขึ้นนะฮะไม่ต้องอายครับไม่ต้องกลัวครับที่จะเข้าไปถามนะฮะ จัดเลยครับ ถ้าเจอที่ไหน เข้าไปแซะได้เลยฮะสิงเลยครับสิงเลยทั้งวันเลือกเชื่อผมว่าได้ตัวแน่นอนนะฮะถ้าตกเองคนเดียวเดียวๆนี่อาจหาตัวยากนะฮะเราต้องตามหาคนประเภทนี้นะครับ <laughs> ขนาดมาเที่ยวแรกนะ พี่เขาก็ตื่นแต่เช้ามาเล่นเจ็ตสกีนะฮะ <laughs> โอ้โห นึกว่ามาเช้าแบบเช้าแล้วนี่จะไม่เจอพี่ๆเขานะฮะพี่เขาก็ยังตามมาหลอกหลอนนะแต่หัววันนะครับโอ้ดูโอ้โหวิ่ง ไม่หนาวกันบ้างหรือไงวะเนี่ย <laughs> ระวังกันหน่อยแล้วกันนะ รอบนี้ผมไม่นะรอบนี้ผมไม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะรอบนี้ผมไม่ยอมนะครับ <laughs> micro jig ก่อนเลยนะฮะทางเดียวนะที่จะได้ปลา5 กิโลเร็วๆเนี่ย ถ้ามัวแต่ตกปลาเล็กๆเนี่ยจะถึงยากนะฮะเราต้องหาตัวใหญ่ก่อนน้ำเช้าต้องหาตัวใหญ่ก่อน เอามาเก็บไว้ก่อนนะ micro jig ก่อนเลยนะฮะเผื่อจะน้องโฉมงามจะเข้ามาซัดมั่งนะฮะ อ๋อผมลืมบอกไปนะฮะว่า5 กิโลไม่ใช่ผมคนเดียวนะฮะ <laughs> นี่ครับคนช่วยครับคนช่วย ตัวช่วยครับ ที่พึ่งสุดท้ายครับที่พึ่งสุดท้ายเลย ถ้าไม่ได้เขาแล้วผมว่าผมไม่ถึงอะ อะไรวะโดนแล้วเหรอ เฮ้ยโดนด้วยโดนเนี่ยไงผมบอกแล้ว เอาหมดจานโอ้โห เก็บหมดไม่สนลูกใครจาน5 กิโลเนี่ย เอาหลุด ขวาจานขวาหนึ่งลำจาน <laughs> โอ้รีบกอเลยรีบกอเลยโอ้โหลำนี้ชิดฝั่งเลยอ่ะ นี่นะฮะความสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับที่เกาะล้านนะฮะ ที่อื่นไม่เจออย่างนี้นะที่อื่นไม่สนุกแบบนี้นะฮะมีที่นี่ที่เดียวนะครับ โอ้โหเก็บครับเก็บเก็บครับ โอ้ย เซนเซเราย้ายนะฮะเราต้องย้ายตามเซนเซนะครับ สิงเลยครับสิงไปเลยครับ ไม่สิงไม่เจอตัวนะฮะ โดนนะครับไม่รู้อะไรนะ ตัวเล็กก็แหละ ตัวแรกนะตัวแรก อะไรวะน่ะ โอ้ ปลาลิ้นหมา โอ้ตายแล้วตัวแรก กัดไมโครจิกนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่นับแล้วกันนะเพราะว่าไม่มีเนื้อเลยอ่ะ เอาไปก็ ไม่น่าจะได้อะไรปล่อยน้องเข้าไปดีกว่านะ ส่วนเคล็ดลับการตี micro jig ที่เกาะล้านนะครับ ในช่วงเวลาที่ เจตสกีชุมๆนะฮะเราตีไปแล้วเรากดคันลงเลยนะฮะให้เร็วให้สายจมน้ำเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ถ้าสายลอยๆนี่ เดี๋ยวพี่เข้ามาก็เรียบร้อยฮะ กดลงไปก่อนนะครับ สายหน้าดินนะได้กุดสลากนะฮะตัวเบลเลอร์เลยนะ โอ้ยขอถ่ายหน่อยครับขอถ่ายหน่อยครับ โอ้ยดูไซส์โอ้ยสวยมากอ่ะ โอ้ย ไซส์สวยพี่ยกเลยก็ได้ครับยกขอถ่ายหน่อยนะ เดี๋ยวเอาไปออกช่อง เยี่ยมครับเยี่ยมเลย สุดยอดครับนะ เปลี่ยนงานมาเป็น drop shot ก่อนเลยครับเพราะว่า <coughs> micro jig มันกัดฮะ กัดของจานนะครับ แต่ไม่ได้ตัวนะฮะ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผนคำนวณใหม่ เปลี่ยนมาสะสมปลาเล็กไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวบ่ายๆตอนน้ำมันเดินดีๆแล้วเดี๋ยว ค่อยไปจัดตัวใหญ่นะฮะ ไม่ ชัวร์กันเยอะนะ มาแล้วตัวแรกครับมาแล้ว ตาพองด้วยตาพองด้วย มันไม่ใหญ่นะ ตาพองครับตาพอง อันนี้คือปลาตาพองแต่ไซส์มันเล็กไปหน่อยนะวันนี้ อาจารย์โจตามมาติดๆครับอันนี้สีขนอาจารย์
ตาพองครับผม
ตาพองนะ หมูดำปีเลยอาจารย์ ใช่ไหม ดำๆเนี่ย มันฝูงเลยนะครับตาพอง นี่คุ้นเคยครับคุ้นเคยเสียงนี้โอ้ยตัวเล็กแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แม่ผมชอบครับ นะครับ ตอนนี้ สะสมครับปลาสะสมฮะปลาสะสม <laughs> อาจารย์โจโดนตรงนู้นนะ ตัวใหญ่อาจารย์ โน่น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 โอ้ยกดนะกดนะฮะ น่าจะมีไซส์นะของอาจารย์นะ ตาพองครับตาพอง โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้อาจารย์ไม่น่ามันกดคันหนักไง จุดนะฮะย้ายจุดนะนี่ไงมา ตรงนี้อาจารย์บอกว่ามีแต่อ้วนๆนะฮะ โอ้โหจริงด้วยอุ้ยตัวเบลเลอร์เลย นี่บอกแล้วตามจานนะไม่ผิดหวังครับ ใครมาเจอเกาะล้านมาเจอแกก็สิงเลยนะไม่ต้องสนใจฮะแกให้สิงอยู่แล้ว โอ้ยนี่หน้าดินครับโอ้โหกุศลาก ตัวเบลเลอร์เลย โอ้สุดยอด โอ้น้องเก่งมากน้องเก่งมาก โอ้ไซส์สวยนะที่ใต้สะพานนี่นะครับ กุ้งเป็นนะฮะกุ้งเป็น อ้าว โอ้โห โคตรสวยกุศลานี่แพงนะครับยิ่งเป็นๆนะโอ้โหตามภัตตาคารนี่โลเป็นพันนะครับ โอ้โหมาอีกแล้วนะ <laughs> น้องได้อีกแล้วเก๋าดูนี่ดูไซส์ดูไซส์ สุดยอดอ่ะโหเก่งมากชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อข้าวปุ้นครับ
ข้าวปุ้นนะครับคนที่ไหนเนี่ย
ชลบุรีครับ
มาจากชลบุรีโอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายไปลงช่อง
ใช่
กุ้งเป็นเนี่ยเดือดมากนะเกาะล้านเนี่ยนี่ผมเขาเพิ่งจะเห็นนะว่า ได้ตัวใหญ่ติดๆกันเนี่ย 3-4 ตัวแล้วเนี่ย กุ้งเป็นเนี่ย โอ้เดี๋ยวหลังเอามั่งหลังเอามั่งโอ้แล้วปลาแพงๆทั้งนั้นน่ะ เก๋าดอกแดงเงี้ยกุศลาเงี้ย โอ้ผมนึกถึงเพื่อนผมเลยนะฮะที่เขาอยากจะได้ตัวพวกนี้มากนะฮะแต่เขาไม่ได้มาวันนี้เขาไม่ใช่วันหยุดเขานะครับ เดี๋ยวว่าสงสัยก็ต้องตามมาแน่นอนฮะน้องบีนะครับ หนูจานโดนแล้วจานโดน จานเร็วแล้วขาดอีก4 โลกว่า <laughs> ตอนนี้น่าจะมีประมาณ5 ขีดฮะ ไอ้แสกมาแล้วอาจารย์ โอ้ยมาจนได้
ราคามัน
เก็บหมดนะเก็บหมดไม่สนลูกใครครับ จานโจโดนอีกแล้ว ไอ้แสกเนี่ย ตกลงว่าไอ้แสกเนี่ยมันไม่ใช่ไอ้สากใช่ไหมอาจารย์
ใช่
มันคือมันตกลงว่า ผมเข้าใจผิดนะมันคือไอ้แสกหรือปลารากกล้วยใช่ไหมอาจารย์อันเนี้ย
เขาเรียกว่าสากถั่ว
สากถั่ว
ครับชื่อจริงๆเขาเลยสาก
อ๋อ มันไม่ใช่โตขึ้นไปเป็นไอ้สากที่เราตกๆกันใช่ไหม
ใช่ มันจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้
อ๋อก็คือตัวแค่นี้แหละไม่ใหญ่กว่านี้เข้าใจผิดนะฮะเข้าใจผิดมาตั้งนานนึกว่าลูกปลาไอ้สาก
ไอ้สาก
นึกว่ามันเติบโตแถวนี้แล้วมันโตขึ้นไปกระจายไปทั่วประเทศไทยนะไม่ใช่นะฮะ <laughs> มันคือนี่แหละครับสากถั่วสากถั่ว ตรงนี้ก็มีนะตรงนี้ก็มีฮะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นสีขนอ่ะไม่ใช่ปลาพองอ่ะ พักก่อนฮะน้ำมันตายแล้วมันไม่มีเวลาน้ำตายแล้วปลามันก็เอื่อยตามนะฮะเดี๋ยวพักกินข้าวกินปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปบ่ายเดี๋ยวไปบ่ายแล้วจะมีเดือดไปบ่าย กุ้งนะฮะนี่ใช้กุ้งตัวขนาดนี้นะกุ้งเป็นใช่ไหม นี่ขนาดนี้เลยนะ อย่าตามขอบสะพานจัดเลย รอบบ่ายฮะเปิดหัวด้วยแสก แอดแอดแอดฮะใส่หวานใส่หวาน นี่ครับ <laughs> มันมาแล้ว เรา ย้ายไปเรื่อยครับย้ายไปเรื่อย นั่นไง มีคนชี้เป้าฮะ ไม่เป็นไรครับ <laughs> เคาะแรงไปหน่อยตัวยืดเลย <laughs> เราดูจานโดน ได้อีกแล้วนะกุดนะ โอ้โหใหญ่กว่าเดิมตัวนี้ เป็นโลนะครับโอ้โหสุดยอดอ่ะนี่มาจากชลบุรีกันใช่ไหมครับ โอ้โหคุ้มเลยพี่วันนี้ โอ้โหนี่ สุดยอดแล้วหน้าดินอ่ะ ได้แต่บอกว่าในใจว่าห้ามอิจฉานะห้ามอิจฉา <laughs> อดไม่ได้ฮะอิจฉา บอกตรงเลยอิจฉาครับ <laughs> ดูของเราสิ ดูปลาเราสิ ก็ดูปลาพี่เขาสิ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงนะครับตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์เขาจะใช้ท่าไม้ตายแล้วเพราะว่าถ้าตก drop shot ต่อไปเอาตัวเล็กอ่ะไม่ทันแน่นอนนะครับ5 กิโลครับต้องเล่นทางลัดนะฮะ วิธีอาจารย์ของอาจารย์ตอนนี้ก็คือ หาลูกเหยื่อก่อนครับหาลูกเหยื่อเนี่ยหัวแข็งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นี่แบบนี้เลย เก็บไว้ก่อนสะสมก่อนสะสมไว้ตอนน้ำเดือดนะฮะ นี่นะพอได้แล้วเราก็เกี่ยวโคนหางนี้นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวปลาตายครับ ให้มันฟื้นแป๊บนึงให้มันฟื้นแป๊บนึง ปลาตายไม่ค่อยกินนะฮะ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เอาเลยป่ะ
ตึงไหมตึงไหมไล่ดู
ไม่ตึงอาจารย์
อาจจะไม่ใช่
นี่มันไปไกลอะเห็นมันไปไกลเห็นไหม
ปลาอาจจะวิ่งไป
เมื่อกี้ผมลงแค่นี้เองตาผมจะตายแล้วด้วย
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยหยุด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 
หยุดแล้ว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  เห็นแล้ว
มันล่มเลย
ปล่อยแม่งเลยดีกว่าแล้วก็ไอ้นี่เลย
โทษนะครับ
จัดเลยจาน เปิดสายไม่รู้เรื่องอะตึงๆแม่งเลยนี่แหละ
มันกระพงนะครับ
ตกเป็นกระพงเลยนะ โดนแล้วจานโดนวะ
ไกลๆนะ
โดนแล้วโดนแล้วจานโอ้เรือออกพอดีเลย มาแล้วมาแล้วนี่ครับโอ้ยยาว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 พี่ปั๊บใจเย็นๆพี่ติดปลา <laughs> โดนมีไซส์แน่นอน
ออกพอดีเลยครับ
เรือออกพอดีพกซัดเลย นี่โดดด้วยโอ้ นี่นะมาแล้ว อย่างสวยอย่างสวย โอ้ไซส์สวยนะตัวเบลเลอร์เลย ไหนจาน โชว์หน่อย
แต่ว่าใหญ่นะ
โหใหญ่ครับ โหมี5 ขีดได้นะเนี่ย มาแล้วหนึ่งตัวครับมาหนึ่งตัว อ้าวเรือมาอีกแล้วโหหลบอีกแล้ว โดนจาน โดนแล้วผมโดนลงแล้วนะ กด โดนแล้วจานโอ้น้องกำลังจะตายแล้วด้วย ไม่บอสไม่บอส ดู ส่งลงถึงกระเพาะอาจารย์ โอ้เล็กกว่าอาจารย์อีก เอ้ยสวยสวยนี่ฮะนี่ฮะ ลงฮะส่งเหมือนปลาช่อนนะฮะส่งลงกระเพาะไปเลยฮะ อ๋อ
พอใช่ไหม
ไซส์พอกันนะไซส์พอกันได้อยู่ได้อยู่ จัดไปจัดไปอะไรจานตกเลย จานสอนน้องหน่อย บอกเขาปุ้นหน่อย กำลังเดือด เขาปุ้นต้องเปิดไว้เปิดหน้าเปิดหน้าน้อยเปิดแขนกว้านไว้ แล้วพอมันกินมันดึงออกไปแล้วเราค่อยปิดแล้วค่อยวัดตั้งเบรกตึงๆไว้นิดนึง ไม่ต้องตึงมากนะพอตึงๆโอ้ยถ่ายไม่ทันตอนวัดว่ะ โอ้ยดูอยู่ดูยาวยาว ใหญ่แน่นอนเขาปุ้นปล่อยเหยื่อไว้ ให้เหยื่อลงน้ำไว้ นี่ครับนี่ครับ <laughs> ถ้าไม่ตายจานโจฮะ โอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยโอ้ย สุดยอดว่ะจาน อะไรจานอะไรกัดจานอะ
ไอ้เก๋า
โอ้ โอ้ไม่คุ้มเนี่ยจานดูได้เหยื่อเนี่ยโอ้ดูมันแสบไหม
แสดงว่าเหยื่อตายครับพอเหยื่อตายตกลงปะการังก็เรียบร้อยเลย
ไอ้เก่ายังกินนะไอ้เก่ายังกินนะโอ้
เก๋าไซส์สวย
เอาหมดฮะเก็บหมดฮะ หายากครับ5 โลละ โอ้ไม่น่าทิ้ง ลิ้นหมาไปเลยเมื่อเช้าอ่ะ นี่นะเขาปุ้นโดนนะน้องเขาปุ้นโดนแล้วครับเอ้าทำไมอ่ะหลุดเหรอ เกิดอะไรขึ้นน้องปุ้น ขาดเลย โอ้ย เสียดายนะเมื่อกี้กันงงเลยนะ มีสละขึ้นนะฮะไซส์3นะ เมื่อกี้นะกระโดดกัดลูกปลาเลยฮะไม่ได้ถ่ายไว้นะ มีลุ้นนะเผื่อใครจะฟลุกนะฮะ <laughs> จะเอาขึ้นได้เปล่าสายกันแต่ละคน สายนิดเดียว โอ้มาอีกแล้วโอ้โหจานโจโดนอีกแล้ว ดูก้มลงไปเกี่ยวเหยื่อแป๊บเดียว พวกจัดมาอีกแล้ว อ่ะ สลาวเอา
ละ3 โล
ไปครับปุ้นเอามั่งเรา โอ้ย โอ้โหดูไซส์มาอีกแล้วโอ้ยไซส์โบมาอีกแล้ว สะใจว่ะไซส์เนี้ยอาจารย์
เวทเป็นเวท
เนี่ย ส่งถึงคอครับส่งถึงคอฮะ สุดยอดฮะสุดยอด มา ปิดแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว <laughs> อันนี้ผมเก็บเบ็ดแล้วนะเมื่อกี้ฉากมันตัดไปคือแบตมันหมดพอดีของผมอ่ะโอ้นี่จานโดนอีกแล้ว <laughs> อันนี้เอา power bank เสียบนะฮะ ดู นู่นดำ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  ใส่โบ้แน่นอนครับโอ้ยเฮ้ยอะไรวะ ผลเกาะโอ้ยเหลืองมาเลยอ่ะ โอ้ยสุดยอดว่ะตัวเนี้ย โอ้ย มันเลยลูกมันเล่อเลยใหญ่จริงจานวางกันเลยทับเทียบหน่อยดิให้เพื่อนๆดูหน่อยว่า นี่นะความยาว นี่ เดี๋ยวให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหนมันใหญ่จริงๆนะครับถ้าภาพจริงอ่ะ เนี่ยดูว่าดิ นี่เอาง่ายๆก็ด้ามคันเบ็ดอ่ะ ประมาณฟุตนึงอ่ะมีแน่นอน โอ้โห สุดยอดเมื่อยอ่ะปวดแขนอีกแกเดี๋ยวปวดแขนอีกแก เพื่อนมาได้เลยนะเดี๋ยวผมลงเพจอาจารย์ไว้ให้อาจารย์โจเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมาเกาะล้านก็ทักแกได้เลย มีอะไรให้แกช่วยแกเต็มใจช่วยหมดนะครับที่เกาะล้านนะเจอแกเกือบทุกวันแหละแกอยู่นี่แหละไปไปมาอยู่นี่แหละแกไม่ไปไหนหรอกยังไงก็ทักไปก่อนเผื่อมาเดี๋ยวไม่เจอแก โหสุดยอดนะอาจารย์ ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วนะครับบ่าย 2นิดๆละเดี๋ยวผมอาจจะกลับบ่าย 3แล้ววันนี้พอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้นะที่ตกอาจารย์โจนะครับนี่เลยฮะสีขน ไซส์ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ เสียดายนะอย่างเดียวว่าปลาตาพองมันไม่เข้านะครับวันนี้ถ้าปลาตาพองมันเข้านะ สนุกเดือดกว่านี้แน่นอนแต่อันนี้ก็เดือดนะฮะสีขน ถ้ามาตกต่อคือตอนนี้มันเริ่มจะเคี่ยวแล้วสีขนที่เนี่ยเพราะว่ามันโดนมันกัดแล้วมันหลุดบ่อยมันก็เลยไม่ค่อยจะเอาเหยื่อแคโรไลน่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะไม่กัดเลยนะแคโรอ่ะต้องใช้หัวแข็งโศกอย่างเดียวเอาหัวแข็งเป็นเกี่ยวอย่างเดียวนะครับถึงจะกิน ผมลองละแต่ใครอยากจะมาลองก็มาลองดูได้นะครับ เดี๋ยวลองไปชั่งโลกันลองไปชั่งกิโลกันว่าถึงเปล่าที่บอกไว้5 โลตอนเช้า <laughs> เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ตกได้กี่กิโลนะครับกับอาจารย์นะครับ ค่อยๆลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ ดู
แค่ได้
เท่าไหร่อ่ะ ฮะ
ผมมองไม่เห็น
เอ้าอาจารย์เอามาเกี่ยวทำไมเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหนี่เอาออกไปเลย
ครับโอ้โทษ เดี๋ยว
โอ้เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ครับช่างเดี๋ยวช่างใหม่ครับ
โอ้โหอาจารย์อย่าไปโกงอย่าไปโกงเพื่อนๆเนี่ยโอ้โห
โทษ
สองอะไรเนี่ย 2.8 นะ อันนี้คือเอาความจริง
แปด
มาคุยนะครับได้ 2.8 กิโลครับก็เต็มที่แล้วล่ะได้แค่นี้แหละโอ้ผมไม่น่าพูดไป5
ใส่นะครับ
โลเลยมันเยอะไป ไม่แต่ถ้าเกิดตาพองมันเข้ามันถึงจริงนะ แต่วันนี้ก็ได้สีขนมาช่วยก็ยังดีนะครับ อ่ะก็เท่านี้แล้วกันวันนี้นะครับวันนี้ก็สนุกสนานก็พอสมควรนะเกาะล้านเนี่ยสนุกทุกครั้งอ่ะที่มาถึงมันจะไม่มีปลาถึงมันจะอะไรมันจะมีอย่างอื่นทดแทนเสมอนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ก็ขึ้นมาพอสมควรนะที่คนที่ชมช่วยกดติดตามมานะครับโอ้ขอบคุณมากๆมากๆเลยนะถ้าไงก็คนที่มาดูทีหลังเพิ่งเห็นคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยครับแล้วผมจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆเลยนะ มีทั้งดีมั่งก๊อกแก๊กมั่งอะไรมั่งนะแต่ก็ขยันลงนะฮะ อ๋อลืมบอกไปว่าช่วงนี้ผมจะถ่ายคลิปได้ก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าลูกเปิดเทอมแล้ว แต่ว่าตอนธรรมดาถ้ามีช่องว่างผมก็จะไปทำให้แหละ แต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงก็จะติดตามดูแล้วกันครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับโอ้โห บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายโอ้โหเกาะล้าน สุดยอดขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ